สวัสดีครับวันนี้น้องจะมา เราได้กินเบรกฟาสต์
Breakfast breakfast มีอะไรบ้างครับลูกน้องที่บอก
มีฮอทดอกกับไข่ดาว
มีฮอทดอกกับไข่ดาว นินจาชอบไหมครับ
ชอบ
ชอบใช่ไหมครับ นินจากินพวกป่นพวกแจ่วเป็นไหมลูก
เก่ง
กินได้ใช่ไหมลูก หรือว่ากินแต่ breakfast อย่างเดียว
กินต่อ ฮอทดอกกับไข่ดาว
โอเค มันอร่อยมากไหมครับ
อร่อย
อร่อยใช่ไหมครับ แล้วคุณตื่นมาเนี่ย คุณแปรงฟันหรือยังครับ คุณมากิน breakfast เนี่ย
ยัง
ยังโอ้ยเนาะโอเค อ่ะ ฝากติดตามหน่อย
กด ฝากติดตามด้วยด้วยนะครับ เป็นคลิปต่อไปนะครับ
พูดดังๆครับ พูดดังๆใหม่
ฝากติดตามช่องนินจาด้วยนะครับ
ครับ
มือไอ้มีคลิปต่อเลยนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ